สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาถักตัวนี้กันค่ะ น้องหมีค่ะ น้องหมีใส่เอี้ยมสีชมพู ถอดได้นะคะ ถอดได้ใส่ได้ค่ะ นี่ค่ะ ขนาดประมาณนี้ค่ะ น่าจะสัก8นิ้ว9นิ้วได้นะคะ กำลังน่ารักเนี่ยค่ะ อุปกรณ์ก็จะใช้เป็นไหมพรมสีพายเหมือนเดิมนะคะ ส่วนตัวเนี่ยค่ะแอดมินใช้เป็นสีส้มโอรสอ่อนเพราะว่าพอดีแอดมินมีไหม เป็นไหมแบบไหมเก่าอะค่ะ พันอันนี้พันด้วยมือตัวเองนะคะ มันก็เลยดูแบบทำไมมันดูแปลกๆนะคะเพื่อนๆแล้วก็สีของชุดก็จะเป็นสีชมพูนะคะ ไหมวันนี้ใช้เป็นไหมเส้นเล็กนะคะ เส้นเล็กก็คือ เป็นยี่ห้อวีนัสค่ะ ก็เลยต้องใช้แอดมินก็เลยเลือกใช้เป็นเข็มถักเบอร์2นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเป็นเส้นใหญ่ใช้เข็มเบอร์3นะคะ ตัวก็อาจจะใหญ่กว่านี้นิดนึงนะคะ แล้วก็มีใยยัดนะคะ มีกรรไกร มีกาว มีไหมคั่นนะคะ แล้วก็เข็มหมุดเข็มเย็บนะคะ ส่วนลูกตานะคะ ลูกตากับจมูกค่ะ แอดมินใช้เป็นตาสำเร็จกับจมูกสำเร็จนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเป็นจมูกสำเร็จทรงนี้ค่ะ รบกวนลองย้อนดูคลิปของแอดมินที่มีการปักอะค่ะ ลองดูจากหน้าปกคลิปอะค่ะ ก็จะรู้แล้วค่ะว่าตัวไหนมีปักไม่ปักนะคะ เพื่อนๆก็ลองดูแล้วก็ใช้วิธีการปักแบบที่แอดมินเคยทำอะค่ะ แบบนั้นเลยก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้มาประมาณแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ มาค่ะ มาถักกันนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มถักส่วนหัวก่อนนะคะ เริ่มต้นนะคะเพื่อนๆคล้องไหมไปที่นิ้วนะคะ ทำไหมให้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็แทงเข็มเข้าไปข้างในแบบนี้ค่ะ แล้วก็ควักไหมออกมาแบบนี้ อันนี้ถักล็อกไว้ก่อนนะคะ แถวแรกนะคะของหัวเราจะเริ่มต้นที่ 6x ค่ะ เพื่อนๆก็แทงเข็มเข้าไปในวงกลมนะ ควักไหมออกมาให้ได้2ห่วง แล้วก็ถัก 1x แทงเข็มเข้าไป ควักไหมออกมาถัก 2x นะคะ ถักไปให้ครบ6เลยค่ะ 3 4 5 แล้วก็6นะคะ เสร็จแล้วดึงไหมขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็มาจับตรงเส้นสั้นเนี่ยค่ะ แล้วก็ลูดงานเข้าหากัน จะได้เป็นลักษณะวงกลมแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆหาไหมพรมสีอื่นนะคะ เอาสีที่ เห็น ชัดๆนะคะ สีที่แบบตัดกับสีงานเราอะค่ะ มาใช้ขั้นแถวนะคะ ต่อไปแถวที่2ค่ะ เราจะขยายแถวด้วยการถัก V นะคะ V ก็คือการถัก x ลงไปในช่องเดียวกันนะคะ 2x นะคะ แทงไปที่หลักแรกก่อนนะ ควักไหมเข้ามาค่ะ ถัก 1x นะคะ แทงไปช่องเดิมนะคะ ถักอีก 1x ช่องนี้เราจะเรียกว่า V นะคะ มี x 2 อันนะคะ ต่อไป V ที่2 ทำเหมือนเดิมอะค่ะ V ที่3 V ที่4 V ที่5แล้วก็ V ที่6นะคะ พอจบแถวนะคะเราก็เอาไหมพรมที่เราขั้นแถวอะค่ะ พาดกลับมาขั้นแถวเหมือนเดิมนะคะแค่พาดไปพาดมาตอนที่เราจบแถวอะค่ะต่อไปแถวที่3นะคะเราจะถักด้วย x แล้วก็ v นะคะถักซ้ำไปนะคะจนครบ6ชุดค่ะ ชุดแรกนะคะ x แล้วก็ v เพื่อนๆก็ถักซ้ำแบบนี้ค่ะจนครบแถวเลยนะคะ x v x v ต่อไปแถวที่4นะคะแถวที่4ก็ถักด้วย 2x แล้วก็ v ก็ได้6ชุดเหมือนกันนะคะ1 2แล้วก็ v ที่เหลือเพื่อนๆก็ถักต่อนะคะ ต่อไปแถวที่5ค่ะถักด้วย 3x แล้วก็ v ค่ะ1 2 3แล้วก็ v ที่เหลือเพื่อนๆก็ถักต่อนะคะจนครบแถวเลย 3x v ต่อไปแถวที่6ค่ะถักด้วย 4xv ค่ะได้6ชุดเหมือนกันนะคะ1 2 3 4แล้วก็ v นะคะ ถักต่อจนครบแถวนะคะ ต่อไปแถวที่7ค่ะถักด้วย 5x แล้วก็ v ค่ะ1 2 3 4 5แล้วก็ v นะคะ ที่เหลือเพื่อนๆถักต่อจนครบแถวนะคะ งานมันก็จะขยายออกขยายออกเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะแถวที่8ค่ะถักด้วย 6x แล้วก็ V ค่ะ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ V นะคะ ที่เหลือเพื่อนๆถักต่อจนครบแถวนะคะ ต่อไปแถวที่9นะคะแถวที่9ถักด้วย 7x แล้วก็ V ค่ะ6ชุดเหมือนกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็ V นะคะ ที่เหลือเพื่อนๆก็ถักต่อนะคะ ต่อไปแถวที่10ค่ะถักด้วย 8x แล้วก็ V นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ V นะคะ ที่เหลือเพื่อนๆถักต่อนะคะจนครบแถวเลย ต่อไปแถวที่11นะคะจนถึงแถวที่21ให้เพื่อนๆถัก x อย่างเดียวค่ะ x อย่างเดียวรอบงานเนี้ยค่ะก็จะได้แถวละ 60x นะคะเพื่อนๆถักไปแล้วก็นับไปจนถึงแถวที่21นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาถักต่อกันค่ะ นี่ค่ะได้21แถวแล้วหน้าตาจะประมาณนี้นะคะประมาณครึ่งหัวแล้วนะคะต่อไปแถวที่22ตั้งแต่แถวนี้เป็นต้นไปนะคะเราจะถักแบบลดงานนะคะด้วยการถักสัญลักษณ์ A นะคะ A คือการถักลดจาก2ช่อง2หลักอะค่ะให้เหลือหลักเดียวนะคะต่อไปแถวที่22ค่ะเราจะถักด้วย 8x แล้วก็ A นะคะเดี๋ยวเพื่อนๆถัก x ก่อน 8x นะ1 2 3 4 5 6 7 8ต่อไปการถัก A นะคะแทงเข็มไปที่ช่องถัดไปช่องต่อไปอะค่ะควักไหมขึ้นมาค่ะ2ห่วงแบบนี้ถ้าเราปิดก็คือ x นะคะเราไม่ปิดนะแทงไปอีกช่องหนึ่งนะคะ ช่องติดกันเลยอะค่ะควักไหมขึ้นมาให้ได้3ห่วงแบบนี้แล้วก็ค่อยรวบนะคะเนี่ยค่ะงานมันจะถูกลดจาก2หลักให้เหลือหลักเดียวนะคะ แล้วที่เหลือเพื่อนๆก็ถักแบบนี้ค่ะ 8xa นะคะจนครบแถวก็จะได้ทั้งหมด6ชุดค่ะ ต่อไปแถวที่23นะคะ23เราจะถักด้วย 7x แล้วก็ A ค่ะรอบแถวก็จะได้ทั้งหมด6ชุดนะคะ1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ A นะคะ ที่เหลือเพื่อนๆก็ถักต่อจนครบแถวนะคะ ต่อไปแถวที่24นะคะถักด้วย 6x แล้วก็ A ค่ะ1 2 3 4 5 6แล้วก็ A นะคะ ที่เหลือเพื่อนๆถักต่อเลยค่ะ ต่อไปแถวที่ 25 ค่ะ ถักด้วย 5x แล้วก็ A นะคะ 1 2 3 4 5 แล้วก็ A ค่ะ ที่เหลือเพื่อนๆถักต่อนะคะ ต่อไปแถวที่ 26 นะคะ ถักด้วย 4x แล้วก็ A ค่ะ 1 2 3 4 แล้วก็ A นะคะ ที่เหลือเพื่อนๆถักต่อนะคะ จบแถวนี้เพื่อนๆดึงไหมขึ้นแบบนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาทยอยยัดใยก่อนนะ เอาใยมานะคะ ก่อนยัดเพื่อนๆก็ยี ให้เขาแยกตัวออกจากกันก่อนก็ได้นะคะใยอะค่ะ มันจะได้ไม่ไปจับตัวเป็นก้อนอยู่ในงานเรานะคะ ตอนยัดก็พยายามยัด เข้าไปด้านในก่อนนะ ยัดให้มันเต็มทุกส่วนนะคะ นะคะ ดันเข้าไปด้านในก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเหลืออีก2แถวนะคะ 2แถวเราก็จะเสร็จในส่วนของส่วนหัวนะคะ เพื่อนๆก็ดูนะคะว่าให้มันเต็ม ยัดให้เต็มทุกส่วนนะคะ งานจะได้ออกมาสวยๆนะคะ เดี๋ยวแอดมินยัดแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถักต่ออีก2แถว แล้วเดี๋ยวถ้ายังไงค่อยเพิ่มใยเข้าไปได้ค่ะ ต่อไปแถวที่ 27 แล้วนะคะ 27 ก็จะถักด้วย 3x แล้วก็ A ค่ะ ทีนี้พอเรายัดใยเข้าไปแล้วค่ะเพื่อน ให้เพื่อนๆใช้นิ้วกลางนะคะ นิ้วที่เราไม่ได้ทำอะไรเนี่ยค่ะ ช่วยกดใยในขณะที่เราแทงเข็มไปที่งานนะคะ เข็มโครเชต์เราจะได้ไม่ไปเกี่ยวใยออกมานอกงานนะคะ แถวนี้แถวที่ 27 3x แล้วก็ A นะคะ 2 3 แล้วก็ A เนี่ยค่ะ พอถักไปแอดมินก็ใช้นิ้วช่วยกดไล่ไปนะคะ กดตามเข็มไปเรื่อยๆค่ะ เนี่ยค่ะ แถวนี้เพื่อนๆก็ถักต่อนะคะ 3xa ค่ะ ต่อไปแถวสุดท้ายนะคะ แถวที่ 28 ค่ะ ถักด้วย 2x แล้วก็ A ค่ะ รอบแถวเหมือนกันนะคะ ก็ยังใช้นิ้วช่วยกดใยอยู่นะคะ ใยด้านในอะค่ะ 2 แล้วก็ A นะคะ ที่เหลือเพื่อนๆก็ถักต่อจนครบแถวเลยนะคะ อย่าลืมใช้นิ้วช่วยกดใยไว้ด้วยนะคะ พอครบแถวนะคะ เพื่อนๆปิดงานนะคะ แทงเข็มไปช่องถัดไปเนี่ยค่ะ ควักไหมขึ้นมานะคะ แล้วก็ลอดห่วงสุดท้ายที่เหลืออยู่อะค่ะ แล้วก็ถักโซ่หนึ่ง ดึงไหมขึ้นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัดไหมได้เลยค่ะ เอาไหมที่คั่นออกนะคะ ด้ายที่เราตัดไว้แกค่ะ เอาเข้าไปซ่อนไว้ด้านในได้เลยค่ะ แล้วเพื่อนๆก็เช็คความเรียบร้อยนะคะ ของใยที่เรายัดเนี่ยค่ะ ว่าอยากเพิ่มตรงไหนไหมนะคะ ของแอดมินขอเพิ่มเข้าไปนิดนึง ความแน่นความหลวมอะไรนี่ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ เอาที่เราชอบนะ ส่วนใหญ่ของแอดมินก็จะประมาณนี้ค่ะ คือเด้งสู้มือประมาณนี้ก็พอนะคะ ไม่แน่นเกินไปแล้วก็ไม่หลวมเกินไป เราได้ส่วนหัวแล้วนะคะวางไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาถักชิ้นส่วนต่อไปกันค่ะ ต่อไปถักส่วนแขนนะคะส่วนแขนนะคะก็จะเริ่มต้นด้วย 6x เหมือนกันค่ะถักเป็นวงกลมก้นหอยนะคะเพื่อนๆก็เอาไหมพรมมาพันไว้ที่นิ้วนะคะแล้วก็ถักเข้าไปในวงกลมเนี่ยค่ะ ทั้งหมด 6x นะคะ ทำเหมือนตอนที่เราขึ้นต้นหัวเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็รูดงานเข้าหากัน แล้วก็ เอาไหมพรมสีอื่นมาคั่นแถวเหมือนเดิมนะคะ แถวที่2ค่ะถักด้วย 6V ค่ะ V ที่1 V ที่2 V ที่3 V ที่4 V ที่5แล้วก็ V ที่6ต่อไปนะคะในส่วนแขน แถวที่3จนถึงแถวที่22เลยอะค่ะเพื่อนๆถัก x อย่างเดียว ถัก x อย่างเดียวรอบงานเนี่ยค่ะนับไปทั้งหมด22แถวนะคะแต่ทีนี้พอในขณะที่เราถัก ความสูงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะค่ะให้เพื่อนๆทยอยยัดใยเข้าไปนะคะ ทยอยยัดใยเข้าไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวแอดมินเอาให้จบแถวนี้ก่อน เราก็จะได้อันนี้เราก็จะได้แถวละ 12x นะ ถักแถวที่3จนถึงแถวที่22เลยนะ เนี่ยนะคะ ถ้างานมันงุ้มเข้าก็ดันเขาออกมานะ ให้เพื่อนๆถัก x อะค่ะถักไปเรื่อยๆจนถึงแถวที่22แต่ทีนี้ในขณะที่เราถักไปแล้วความสูงมันเพิ่มมากขึ้นนะคะอันนี้แอดมินถักไว้แล้วข้างหนึ่งให้เพื่อนๆทยอยยัดใยเข้าไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ย พอเข้าตรงเข้าส่วนปลายแขนเนี่ยก็ไม่ต้องยัดเยอะละมันจะแบนกว่านะคะ เนี่ยตรงนี้ก็จะฟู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 มาเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆบีบแบนแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะถักไปแล้วก็ทยอยยัดไปนะคะ ถักไปจนถึงแถวที่22เลยนะคะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเรามาถักต่อกันค่ะ นี่ค่ะ22แถวแล้วนะคะ ต่อไปแถวสุดท้ายนะคะแถวสุดท้ายเราจะถักด้วย A อย่างเดียวค่ะก็จะได้ทั้งหมด 6A นะคะ 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 นะคะ พอครบ A ที่ 6 นะคะ ปิดงานค่ะ เหมือนเดิม แทงเข็มไปช่องถัดไป ควักไหมขึ้นมาลอดห่วง ถักโซ่1นะคะ ส่วนแขนนี่เพื่อนๆดึงสัก เกือบ 2 คืบ 2 คืบหมายถึงคืบมือเราเนี่ยนะคะ เสร็จแล้วก็ดึงไหมพรมที่ขั้นออก เนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็ไปถักมาอีกหนึ่งข้างนะคะ ด้วยแพทเทิร์นเดียวกันค่ะ แล้วเราก็วางไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาถักชิ้นส่วนต่อไปกันค่ะ ต่อไปถักส่วนหูนะคะ หูเราก็จะถักทั้งหมด2ข้างค่ะ เริ่มต้นก็ถักเข้าไปในวงกลมด้วย 6x เหมือนตอนหัวกับแขนนะคะ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็รูดงานเข้าหากันค่ะ คั่นด้วยไหมพรมสีอื่นเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปแถวที่2ค่ะ ถักด้วย 6V ค่ะ V ที่1 V ที่2 V ที่3 V ที่4 V ที่5นะคะ หลุด V ที่5แล้วก็ V ที่6นะคะ แถวที่3ค่ะ ถักด้วย x แล้วก็ v ค่ะ ได้6ชุดนะคะ x แล้วก็ v ที่เหลือเพื่อนๆก็ถักต่อนะคะ x v x v แถวที่4นะคะ ถัก x อย่างเดียวค่ะ จะได้รอบแถวได้ 18x ค่ะ ต่อไปแถวที่5นะคะ แถวที่5ถักด้วย x แล้วก็ a ค่ะ ได้6ชุด x แล้วก็ a ที่เหลือเพื่อนๆก็ถักต่อนะคะ ต่อไปแถวที่6ค่ะ แถวสุดท้ายนะคะ ถัก x อย่างเดียว ก็จะได้ทั้งหมด 12x นะคะ จบแถวนี้ก็ปิดงานนะคะ แทงเข็มไปช่องถัดไป ควักไหมขึ้นมาลอดห่วง แล้วก็ถักโซ่1ดึงไหมซักเกือบ2คืบอะค่ะ แล้วก็ดึงไหมที่ขั้นออกนะคะ เพื่อนๆก็ถักแบบนี้ค่ะ อีกหนึ่งอันนะคะ ด้วยแพทเทิร์นเดียวกันนะคะ เราจะมีหูสองข้างนะ แบบนี้นะคะ ได้3ส่วนแล้วนะคะ เดี๋ยวชิ้นส่วนต่อไปนะคะ เพื่อนๆตาม รบกวนเพื่อนๆตามดูคลิปที่2นะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ